ราศีถัดไปนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในราศีตุลนะคะสำหรับดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ การงานนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าปลายปีนี้นะคะ ถือว่าเป็นจังหวะนะคะที่คุณนะคะอาจจะมีความสบายใจนะคะ ตั้งแต่ช่วงต้นปีมีปัญหามีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะคะ ปลายปีนี้ก็ถือว่านะคะ คุณสามารถผ่านพ้นแล้วก็นะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานที่ค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็มีความกดดันตั้งแต่ในช่วงต้นปีนะคะ ก็ถือว่าปลายปีนี้เป็นจังหวะที่ดี แล้วก็ได้รับการยอมรับจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็คนรอบข้างด้วยค่ะ ถือว่าแฮปปี้มากขึ้นค่ะเรื่องของการเงินนะคะ ต้องบอกว่านะคะ ชาวราศีกันย์ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อยู่ในเรื่องของการวางแผนการเงินค่าใช้จ่าย หรือว่าการมองหาธุรกิจนะคะ หรือว่าการลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ แต่ว่าจะเป็นจังหวะในช่วงของการเรียนรู้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการศึกษานะคะ แนวทางของการลงทุนนะคะ หรือว่าการมองหาอาชีพเสริมหรือว่ารายได้ใหม่ๆ ก็ถือว่าดีมากๆค่ะความรักนะคะของชาวราศีกันย์สำหรับคนโสดนะคะ ต้องบอกได้เลยว่านะคะ คุณอาจจะเจอคนใจดีนะคะ คนดีที่เข้ามาฮีลใจนะคะ อาจจะเริ่มต้นสตาร์ทอัพนะคะ จากการเป็นเพื่อนนะคะ หรือว่าการมีมิตรภาพที่ดี แต่ว่าถ้าเปิดใจนะคะ รับรองว่าคุณอาจจะได้นะคะ คนที่ดีนะคะ แล้วคนที่เข้าใจนะคะ เข้ามาเลยค่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็มีเรื่องน่ายินดีนะคะ อาจจะมีข่าวดีในครอบครัวนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าชีวิตคู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้หรือปลายปีนี้เริ่มราบรื่นมากขึ้นค่ะ สุขภาพร่างกายนะคะ ต้องระวังนะคะ ความเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ อุณหภูมิภูมิแพ้อากาศนะคะ แล้วก็แนะนำในเรื่องของการพักผ่อนมากๆนิดนึงนะคะ จะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากขึ้นค่ะ การทำบุญเสริมดวงนะคะ เน้นในเรื่องของการสวดมนต์นะคะ การไหว้พระประจำวันเกิดนะคะ บูชานะคะ พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีเพื่อเป็นการเสริมดวงค่ะ